สวัสดีค่ะ มาพบกันกับวันพฤหัสบดีนะคะ เรามาฝึกวันที่กันต่อค่ะ Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? วันนี้คือวันอะไร I dag er det torsdag. I dag er det torsdag. วันนี้คือวันพฤหัสบดี Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ I dag er det tjueåttende oktober tjuetjueen. I dag er det tjueåttende oktober tjuetjueen. วันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Hvilket år er det nå? Hvilket år er det nå? ตอนนี้คือปีอะไร Nå er det år to tusen og tjueen. Nå er det år to tusen og tjueen. ปีนี้คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด Hvilken måned er det nå? Hvilken måned er det nå? ตอนนี้คือเดือนอะไร Nå er det oktober. Nå er det oktober. ตอนนี้คือเดือนตุลาคม Hvilken dag er det i morgen? Hvilken dag er det i morgen? พรุ่งนี้คือวันอะไร I morgen er det fredag. I morgen er det fredag. พรุ่งนี้คือวันศุกร์ Hvilken dag var det i går? Hvilken dag var det i går? เมื่อวานนี้คือวันอะไร I går var det onsdag. I går var det onsdag. เมื่อวานคือวันพุธ Hvilken dag er det i overmorgen? Hvilken dag er det i overmorgen? วันมะรืนนี้คือวันอะไร I overmorgen er det lørdag. I overmorgen er det lørdag. วันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ค่ะ ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมส่งให้เพื่อนๆคนที่กำลังเรียนภาษานอร์สไปด้วยกันนะคะ ถ้าหากอยากติดตามครูก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ อยากติดตามเพจอย่าลืมที่เพจ แอท Kru Rattanaporn นะคะ หรือว่า Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์ก็ค้นหาได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ ดูแล้วสงสัยมีคำถามอย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ